ดีค่ะวันนี้นะคะเรานะคะก็จะพาทุกคนนะคะมาสอนเปลี่ยนโปรไฟล์แบบนี้เลยนะคะ แบบวิธีง่ายๆนะคะ โอเคค่ะสำหรับใครที่ยังไม่รู้เนาะเราจะลงคลิปให้คนที่ยังไม่รู้นะคะ มาค่ะก่อนที่จะไปทำนะคะเราจะไปทำนะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามเราด้วยนะคะ ไม่มีคนกดติดตามเราเลยนะ โอเคค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยไปค่ะแล้วให้เราเข้าไปที่รูปภาพนะคะ เข้าไปเลือกรูปภาพเลยนะ จะเอารูปภาพไหนก็เอาค่ะ ตามใจ ไม่ชอบนะคะ จะเลือกรูปนี้นะคะ รูปของเราเองนะคะ กดตรงนี้ค่ะ กดตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็เลื่อนไปด้านขวาค่ะ แล้วก็กดตรงที่มันเป็นรูปโทรศัพท์ที่เขาบอกว่าใช้เป็นภาพพื้นหลัง ก็กดลงไปค่ะ เราก็ปรับขนาดเราจะเอาเท่าไหร่นะคะ จะเอาเท่านี้ก็แล้วกันแล้วก็กดการตั้งค่าค่ะ เราจะเอาตั้งหน้าจอล็อกหรือหน้าจอโฮมทั้งคู่เลยก็ได้นะคะ เราจะเอาหน้าจอโฮมค่ะ นี่ค่ะ มันก็จะออกมาแบบนี้เลยนะคะ นี่มันก็จะออกมาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่างที่สองนะคะ จะมาสอนการจะมาสอนทำ YouTube นะคะ ซึ่งใครที่เพิ่งเล่นนะคะ ก็จะมาสอนทำค่ะ หรือว่าใครที่ทำนานแล้วนะคะ แต่ว่าแบบไม่ได้ทำช่องนะคะ ก็นี่จะมาทำช่องนะคะ ให้เรากดไปตรงวงกลมค่ะ ตรงวงกลมช่องตรงนี้เลยนะคะ วงกลมช่อง ตรงช่องของเรา แล้วก็กดไปที่ช่องของเรานะคะ กดไปอันแรก อันนี้คือช่องของเรานะคะ ให้เรานะคะกดตรงบวกบวกตรงนี้ค่ะ ตรงบวกตรงนี้ที่วงกลมไว้นะคะ แล้วก็ให้เรานะคะ กดสร้างวิดีโอ ถ้าใครได้อัปโหลดวิดีโอมานะคะ หรือว่าตัดต่อมาแล้วนะคะ ก็สามารถทำได้นะคะ เราจะกดโหลดวิดีโอกันละกันนะคะ ซึ่งเราจะเอาวิดีโอนี้ก็ได้นะคะ วิดีโอไหนก็ได้นะคะ แต่เราขี้เกียจทำค่ะ เอาวิดีโอไหนก็ได้ตามใจเราเลยนะคะ แล้วก็มันก็จะแบบมาแค่นี้เลยนะคะแล้ว หลังจากนั้นนะคะ ให้เราออกมาจาก YouTube ค่ะ ให้เราอันที่3นะคะ เราจะสอนวิแบตจะหมดแล้วเหลือ 6% เราจะสอน เราจะมาสอน เดี๋ยว อันที่3นะคะ เราจะมาสอน การโหลดเกมนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้โหลดจริงนะ ก็คือ เอาไว้เลยนะคะ ก็คือ ให้เรากดไปที่การตั้งค่า ให้เราเลื่อนลงมานะคะ จนไปถึงคำว่านี่ค่ะ ตรงนี้ ตรงนี้เขา ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ นี่ ตรงใกล้ๆคำว่า Siri นะคะ ตรงนี้ ก็กดเข้าไปค่ะ แล้วก็ป้อนรหัสของเรา ป้อนรหัสข้างหน้าของเราค่ะ หลังจากนั้นนะคะ แล้วก็ ตรงนี้นะคะ มันจะหมดลายนิ้วมือแล้วนะ ใครที่ยังไม่สร้างลายนิ้วมือ รีบสร้างลายนิ้วมือเลยนะทุกคน ถ้าเราได้ลายนิ้วมือมา 5 ลายนิ้วมือแล้วนะคะ ให้เรากด ออกค่ะ กดออกนะคะ แล้วก็เราจะไม่ทำนะคะ เดี๋ยวกลัวมันจะนะคะ ให้เรากดปิดโทรศัพท์ แล้วก็กดเปิดโทรศัพท์ก่อนนะคะ แล้วเราก็ใช้มือมาตรง ปุ่มโฮม ปุ่มที่จะเปิดอะค่ะ ปุ่มวงกลม ให้เราใช้มือนะคะ เพื่อสแกน หลังจากนั้นนะคะ เราไม่ต้องไปเติมรหัสนะคะ มันก็จะเด้ง มันก็จะเด้งเข้าแบบเป็นแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ นี่ค่ะ แบบนี้ แบบนี้ เราทำให้ดูนะ วิของเยอะ เดี๋ยวจะแป๊บนึงขอลบล้างออก นี่ค่ะ อาจจะใช้ เดี๋ยวนี่ สแกนนิ้วมือค่ะ ถ้ามันบอกว่าไม่ได้ก็แสดงว่า สแกนนิ้วมือไม่ถูกต้องค่ะ นี่ค่ะ แล้วเรานะคะก็กดไปที่นี่เลยค่ะ ที่โหลดเกมนะคะ เราลืมชื่อมันแล้วว่า Apple อะไรอะ Apple ลืมแล้ว ให้เรานะคะสามารถโหลดเกมได้ กดคำว่ารับนะคะ แล้วมันกดคำว่ารับ แต่สำหรับเราอะมันไม่ได้นะคะ เพราะว่า เชื่อ เดี๋ยวลืมผิด เนี่ย มันก็จะ ให้เราใส่ ID รหัส ID นะคะ แต่ว่าถ้าใครได้ไปโหลด 5 อันนั้นนะคะ หรืออันนี้นะคะเรา เพื่อสแกนลายนิ้วมืออะเราสแกนแบบไม่ได้อะค่ะ เพราะว่า มันต้องใส่รหัสเพราะว่าเราค้าง ID ไว้อยู่แล้ว แบบ ID เก่าเราติด ID เก่าอะ เออเราติด ID เก่า ถ้าใครเพิ่งซื้อมาใหม่ๆนะคะ ก็ไปดูคลิปช่องอื่นเพราะว่าเรานะคะก็ ซื้อมานานแล้วนะคะ แต่ว่ามันก็ยังดีๆอยู่นะ ยังไม่แตกยังไม่พังยังไม่เสียนะคะ ถ้าสมมุติเรา สแกนลายนิ้วมือได้5นะคะได้5ลายนิ้วมือนะคะ มันยามเราโหลดเกมอะไรนะคะต่างๆนะคะ มันก็จะอันนี้โหลดเกมอะไรไม่รู้ มันก็จะให้เรา กดคำว่ารับ มันก็จะไม่แบบเป็นแบบนี้นะ มันก็จะให้ใส่ชื่อ ID แล้วรหัสอย่างเงี้ย แล้วเราใส่เสร็จใช่ไหมใส่เสร็จใช่ปะ แล้วก็ กดมันก็จะขึ้นแบบนี้เนี่ย ตรงเนี้ยแบบใหญ่ๆแบบนี้เลย แล้ว ตรงเนี้ยมันไม่ได้ติดตั้งนะ ตรงเนี้ยมันให้สแกนลายนิ้วมือแล้ว ถ้าสมมติ สแกนลายนิ้วมือเสร็จมันจะกดถูกต้องเลยแล้วมันก็จะหลุดอัตโนมัติเลย ก็คือเรายังทำไม่ได้ก็คือ เราโหลดเกมมาแล้ว แต่ว่า ขี้เกียจ เลื่อนไป ก็คือเราโหลดไปเยอะแล้ว เนี่ยตรงเนี้ย ไม่ให้ดู มันมีเกมแบบลับๆอยู่นะแล้วก็ มีแค่นี้นะ น่าจะประมาณ4หรือ3ไม่รู้เหมือนกัน แล้วมีแค่เท่านี้ เพราะว่าวิธีทำอะไร ใน iPhone เนี่ยมีประมาณเท่านี้ เพราะว่าเรารู้เท่านี้นี่แหละความรู้ แล้วถ้าใครอยากช็อปหรือว่าอยากอะไรในตรงนี้ใน Google มี นี่ แล้วก็ขอลาตัวไปก่อนนะคะ คลิปนี้เนี่ยมันก็ <coughs> มีเท่านี้แหละ งั้นนะคะ หนูขอลาตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เดี๋ยวจะมาทำ ถ้าใครอยาก สงสัยอะไรหรือว่า อยากจะถามอะไรก็คอมเมนต์มานะคะ บ๊ายบาย